กิจกรรมการประกวดพระที่ยิ่งใหญ่อลังการของสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย
พี่น้องครับ ที่ท่านรอคอยกันมา 7-8 ปี ถึงเวลาแล้วครับว่างานครั้งนี้เป็นงานครั้งยิ่งใหญ่เป็นประวัติศาสตร์งานหนึ่ง ผมบอกตรงว่าผมมีทีเด็ดครับ แล้วก็มีอะไรที่จะเซอร์ไพรส์กับพี่น้องในวงการพระ
เราจะมีการจัดคณะกรรมการที่เต็มที่ แล้วก็พระที่ส่งเข้าประกวดนั้นก็มีหลายพันรายการ
สมาคมก็สนับสนุนกับงานประกวดทุกงานทั่วประเทศที่เคยผ่านมา สมาคมเนี่ยให้การสนับสนุนเป็นมาตรฐานทุกๆงานนะครับ แต่ครั้งนี้สมาคมจัดเอง เพราะฉะนั้นงานที่สมาคมให้ความร่วมมือให้การสนับสนุนเนี่ยทุกคนที่เคยจัดงานทั่วประเทศเนี่ยจะเป็นเซียนพระหรือว่าผู้จัดงานเนี่ยก็จะต้องหลั่งไหลเข้ามาร่วมงานสนับสนุนให้กับงานนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
งานครั้งนี้ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่และมีความตั้งใจของสมาคมจริงๆและทุกหน่วยงานแล้วก็ทุกผู้บริหารทุกอุปนายกได้ร่วมมือร่วมใจกันจะสร้างสรรค์งานนี้ให้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ในการจัดงานประกวดพระเลยก็ว่าได้เพราะว่ามันได้มาตรฐานและทุกคนก็อยากจะมาสัมผัสความเป็นสมาคมความเป็นของจริงของแท้
ต้องบอกก่อนว่าสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับถือว่าเป็นสมาคมใหญ่หรือเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับที่จะรวบรวมของคนที่มีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในแต่ละแขนงแต่ละศาสตร์ของพระเครื่องพระบูชาเอาไว้ทั้งหมดต้องบอกว่าเป็นเบอร์หนึ่งแล้วก็เป็นที่หนึ่งนะครับรวมถึงนะครับมีความมาตรฐานที่สุดสมาคมได้มารวมกันจัดในคราวนี้ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่และสมบูรณ์แบบที่สุดจริงๆครับ
ก็ขอเชิญชวนพี่น้องเจ้าเหนือเฮาเนี่ยไปร่วมไปช่วยกันงานประกวดครั้งยิ่งใหญ่ของสมาคมครั้งนี้ซึ่งถือว่าจะเป็นครั้งประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งของสมาคมแน่นอนพลาดมาได้สำหรับงานยิ่งใหญ่ขนาดนี้มาได้จัดมาหลายปีแล้วจัดครั้งนี้แหมกี่ปีบ่ฮู้จะได้จัดแหมเพราะฉะนั้นงานนี้นะครับทัพใหญ่จากทางเหนือไปร่วมแน่นอนครับ
สมาคมนานๆจะนำประกวดครั้งแต่จัดมาแล้วมันมีคุณภาพอยากเชื่อให้เพื่อนๆทุกคนที่อยู่ทั้งประเทศและภาคใต้ช่วยกันไปขึ้นกันไปถ้าว่าพอคุณไม่ขึ้นไปคุณไม่ใช่คนเล่นปลานะงานสมาคมคืองานใหญ่ระดับประเทศอะ
ในตัวแทนชาวอีสานครับรับรองว่าบ่พลาดแน่นอนครับสำหรับงานนี้แล้วก็ผมก็เชื่อว่าผู้นิยมสะสมวัตถุมงคลของชาวอีสานนั้นก็สิบ่พลาดงานนี้เช่นกันครับ
ถือว่าเป็นโอกาสดีของพวกเรา จะได้ร่วมกันมาประกวดพระและชื่นชมพระเครื่องที่เราได้สะสมกันมานะครับ
แต่ครั้งนี้ครับยิ่งใหญ่จริงๆครับวันที่ 8 วันที่ 9 มีนาคม 2568 นะครับจะเป็นจัดงานยิ่งใหญ่ที่สุดที่ครั้งหนึ่งเลยครับของสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยแล้วก็ของวงการพระเลยครับที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับจัดยิ่งใหญ่ขนาดนี้ชาวตะวันออกไม่พลาดครับ
นอกจากงานนี้สมาคมจัดแล้วเนี่ยผมว่าสิ่งที่สำคัญและพิเศษที่สุดเนี่ยก็คือรางวัลผู้ชนะเลิศในการประกวดพระได้ข่าวว่าเป็นวัตถุมงคลที่สมาคมรวบรวมมวลสารจากทั่วประเทศนะครับมามอบให้กับสมาคม
งานนี้นะครับพระอาจารย์ต้อมนะครับแห่งวัดท่าสะแบงเนี่ยซึ่งเป็นพระเกจิที่กำลังโด่งดังมากๆในเมืองไทยนะครับ
ท่านได้ปลุกเสกเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับ
รางวัลนั้นถือว่าเป็นรางวัลที่มีค่านิยมอย่างแน่นอนนะครับ
ก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาส่งประกวดกันเยอะๆนะครับเพราะว่าพระที่ชนะการประกวดนะครับถือว่าได้ผ่านการรับรองนะครับจากทางสมาคมนิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับ
เป็นการจัดงานครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบหลายๆปีที่ผ่านมาที่เรากำลังจะรอคอยนะครับเร็วๆนี้ครับ
ทุกอย่างมีค่าที่สุดตั้งแต่ผู้จัดสร้างของรางวัลและผู้คนที่จะมาส่ง
การจัดงานครั้งนี้ยิ่งใหญ่นะสมการรอคอย
ส่งภาพประกวดกันเยอะๆมาร่วมงานกันนะครับมาร่วมงานก็ชื่นใจแล้วล่ะครับ
เรียนเชิญทุกคนนะฮะงานนี้พลาดไม่ได้จริงๆครับ
นี่คือห้างยิ่งใหญ่ระดับประเทศอีกครั้งหนึ่งที่ว่าทางสมาคมได้จัดขึ้นมา
อย่าพลาดงานนี้เด็ดขาดนะครับเพราะว่าถ้าพลาดแล้วนะครับเดี๋ยวจะอู้ก็เปิ้ลบ่ฮู้เรื่องเนอะผมบอกไว้ก่อน